สวัสดีครับเพื่อนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้ พี่เองเอา map สิงคโปร์มาให้น้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นโจทย์ระดับของ secondary 2 หรือระดับม .2 บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันดูนะครับ ครับโจทย์ข้อนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ map scale นะครับลองดูกันครับโจทย์ให้อะไรมา โจทย์บอกว่าใน map นะครับเขาวาด length ไป 5 เซนนะครับจะเทียบกับของจริงของ actual distance เป็น 8 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ข้อ I นะครับเขาบอกว่าให้ทำให้หา scale ของ map หน่อยว่ามันเป็นเท่าไหร่ในฟอร์ม 1 to n นะครับหรือ1ต่อ n นะครับน้องอาจจะเคยเห็นในแผนที่ที่เป็นกระดาษ หรืออาจจะเห็นในตัวโมเดลของเล่นโมเดลรูปจำลองอะไรก็ได้ ที่อาจจะเป็นเคยเห็นว่า 1 ต่อ 100 หรือ 1 ต่อ 500 อะไรแบบนี้นะครับ ตัว ratio ตัวนี้นะครับความหมายมันคือในของโมเดลนะครับ 1 หน่วยจะเป็นของจริงกี่หน่วยนะครับ อย่างเช่นน้องอาจจะบอกว่าในของโมเดลนะครับเป็น 1 เซนแต่ของจริงอ่ะจะต้องเป็น100เซนนะครับ หรืออาจจะเป็นของในโมเดลเป็น 1 เมตร แล้วของจริงจะเป็น 100 เมตรก็ได้นะครับ ที่เขาไม่เขียน unit เพราะว่ามันคือ unit เดียวกัน น้องจะใช้ unit อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ตอนนี้ครับที่โจทย์ถามเขาบอกว่าเขาให้มา 5 เซนเนี่ยเทียบกับ 8 กิโลเมตรนะครับ unit มันคนละ unit กันอยู่นะครับ สิ่งที่น้องต้องทำคือเปลี่ยน unit ก่อนนะเปลี่ยน unit ให้เป็น unit เดียวกันให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้เขาให้มาว่า 5 เซนเนี่ยเทียบเท่ากับ 8 กิโลเมตรนะครับ พี่ก็จะเปลี่ยนกิโลเมตรให้เป็นเซนนะครับ เราจะรู้ว่า 1 กิโลเมตรนะครับ มันจะเป็น 100,000เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตัว 8 กิโลเมตรตัวนี้นะครับ พี่ก็จะเปลี่ยนให้เป็น 800,000 เซนนั่นเองนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ฟอร์มเขาบอกว่าตัวข้างหน้าครับขอให้เป็น 1 ต่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้มันจะเป็น 5 ต่ออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาร 5 เข้าไปทั้ง 2 ด้านนะครับ หาร 5 ไปครับก็จะเป็น 1 เซนเทียบเท่ากับ 160,000 เซนนั่นเองนะครับ แล้วพอเรามี unit เดียวกันแล้วนะครับ น้องก็สามารถที่จะละ unit ทิ้งไปเห็นว่าเขียน unit ได้แล้วนะครับ ก็จะตอบว่าเป็น 1 ต่อ 160,000 นั่นเองครับ ต่อที่ข้อ 2 นะครับเขาบอกว่ามีโรงหนังห่างกันอยู่ 12 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเอาไปวาดใน map จะห่างกันกี่เซนนะครับสำหรับตัวข้อที่ถามแบบนี้นะครับ น้องไม่ต้องเอาตัวฟอร์มเป็น1ต่อ n มาใช้นะครับ เพราะเลขมันเยอะ เราจะเห็นแล้วว่า160,000มันใช้ยากนะครับ ให้น้องหยิบตัวโจทย์มาใช้เลยนะครับ ที่บอกว่า 5 เซนเทียบกับ 8 กิโลเมตรนั่นแหละ เอาตรงนี้มาใช้ได้เลยนะครับ กลับด้านมานิดนึงนะครับ เราจะบอกว่าถ้าของจริง 8 กิโลเมตรเนี่ย จะต้องวาดด้วยขนาด 5 เซน นะครับ แล้วถ้าของจริงเป็น 1 กิโลเมตรล่ะ ก็ต้องวาดด้วยขนาด 5 หาร 8 เซนนั่นเองนะครับ แต่โจทย์ถามว่าแล้วถ้าของจริงเป็น 12 กิโลเมตรอ่ะ ใน map จะเป็นเท่าไหร่นะครับน้องก็เอา 5 ส่วน 8 ไปคูณกับ 12 นะครับ แล้วก็คิดเลขนะครับ เอา 4 ตัดนะครับ 4 32 4 2 8 นะครับ จะเป็น 15 ส่วน 2 นะครับ หรือก็คือ 7.5 เซนนั่นเองนะครับ สุดท้ายข้อสุดท้ายนะครับเขาบอก reservoir หรือก็คือบ่อเก็บน้ำนะครับบ่อเก็บน้ำ มี area เป็น 32 square kilometer นะครับถามว่าถ้าไปวาดใน map นะครับ ตัวพื้นที่จะเป็นกี่ square centimeter นะครับสำหรับตัวข้อ 3 ตัวนี้มันจะเป็น area scale นะครับสิ่งที่เรามีนะครับให้น้องหยิบเหมือนเดิมตัว 5 เซน เทียบเท่ากับ 8 กิโลเมตรนี่แหละนะครับแต่ตัวนี้มันเป็น length scale นะครับถ้าเราคุยถึงตัว area scale ให้น้อง square เข้าไปให้มันนะครับ square เข้าไปให้มันทั้งคู่นะครับน้องก็จะได้เป็น 25 square centimeter เทียบเป็น 64 square kilometer นั่นเองนะครับ หรือเรากำลังบอกว่าถ้าของจริงนะครับ 64 square kilometer จะไปวาดใน map เป็นแค่ 25 square centimeter นะครับแต่โจทย์ถามว่าแล้วถ้าของจริงเป็น 32 ล่ะ ถ้าของจริงเป็น 32 square kilometer นะครับน้องจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันคือครึ่งหนึ่งนะครับมันคือครึ่งหนึ่งนะครับพอถามว่าครึ่งหนึ่งจะวาดเท่าไหร่ น้องก็หาร2ไงนะครับหาร 2 ให้ 25 บ้างนะครับ มันก็จะเป็น 25 หาร 2 หรือก็คือ 12.5 square centimeter นั่นเองครับน้องจะเห็นแล้วว่าโจทย์ไม่ยากมากนะครับ เพียงแต่ว่าน้องรู้ที่ทำน้องก็จะทำได้อย่างไม่ยากมากเกินไปนะครับ